สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระผม อาจารย์ดรณัฐวุฒิ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุล รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ขอกราบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับ ต้องยอมรับได้ว่าเราเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากับท่านศรีวราเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ใครขออยากจะเรียนเชิญให้ท่านเนี่ยนะครับ ช่วยเล่าประวัติรวมถึงในส่วนของผลงานของท่าน ให้แก่ผู้ชมชาว Rajabhat Talk ของเราได้รับฟังสักหน่อยครับท่าน
สำหรับประวัติของผมนะฮะ ผมจบมาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น สิบเก้านะครับ
ครับ
โรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สามสิบห้า
ครับ
นะครับ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสอง
ครับ
นะครับ ครับ ยืนยันว่าผมเป็นตำรวจอาชีพนะครับ ไม่ได้มีอาชีพเป็นตำรวจ
ครับ
นะครับ คดีที่ผมประทับใจในการทำงานที่เอาเฉพาะที่คุ้นหูกันแล้วกันนะฮะ
ครับท่าน
ก็ ก็ ก็มีอยู่ สองสาม เรื่องนะฮะ เรื่องแรกเรื่องคดีเชอรี่แอนดันแคนนะฮะ
อ๋อ ครับท่าน
ครับ เหตุที่ประทับใจเพราะว่าขณะที่ทางภูธรนะทำสำนวนส่งอัยการ อัยการฟ้องศาลพิจารณาอยู่ ขณะนั้นผมดำรงตำแหน่งสารวัตรอยู่ที่กองปราบ
ครับท่าน
เราได้หลักฐานนะฮะว่ามีพยานวัตถุนะฮะบ่งบอกว่าผู้ต้องหาชุดที่ที่จับมานะมันไม่น่าจะใช่นะครับ ก็รายงานขึ้นไปถึงระดับอธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้นนะฮะ
ครับท่าน
ก็ได้รับคำสั่งจากอธิบดีกรมตำรวจให้รวบรวมหลักฐานไว้รอศาลสั่งนะครับ ซึ่งต่อมาผมเป็นรองผู้กำกับอยู่ที่กองปราบ
ครับท่าน
นะฮะ ศาลฎีกาตัดสินยกฟ้องผู้ต้องหาชุดชุดชุดแรกนะฮะ
ครับท่าน
และทางกรมตำรวจก็ได้สั่งให้กองปราบดำเนินการ
ครับท่าน
เราก็จับผู้ต้องหาชุดที่เรามีหลักฐานเอามาฟ้องได้ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุแล้วเกือบสิบปีนะฮะ เรารวบรวมหลักฐานไว้ นี่เป็นเหตุประทับใจเรื่องที่หนึ่งนะฮะ
ครับท่าน ครับท่าน
เรื่องที่สองที่ผมประทับใจก็คือเรื่องระเบิดที่ศาลพระพรหม
อ๋อ ครับท่าน
นะครับ เอ่อ ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อปี สี่เจ็ด แล้วก็ปี ห้ ห้าสาม ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะในขณะที่
ครับ
มีเหตุการณ์ ความไม่สงบ เราก็ได้เรียนรู้นะฮะ ว่าระเบิดที่สามจังหวัดนะหรือระเบิดที่ มีในประเทศไทยเนี่ยมันมันเป็นระเบิดแบบไหนอะไรยังไงการประกอบระเบิด
ครับ
วัตถุระเบิดเชื้อปะทุ หรือว่าวัตถุแสวงเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับท่าน
<coughs> มันประกอบด้วยอะไรทำงานกันยังไง แต่ว่าที่ศาลพระพรหมนี้ ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะวิธีการประกอบระเบิด นะฮะตัวตัวเชื้อปะทุตัววัตถุระเบิด ตรวจจากเศษซากที่เหลือแล้วไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอในราชอาณาจักร
ครับท่าน
เราก็ได้พุ่งเป้าไปที่ คนร้ายที่มาจาก ต่างแดน
ครับท่าน
นะฮะ นะฮะก็ปรากฏว่าเราก็สามารถจับคนร้ายได้นะฮะ ซึ่งรายละเอียดคงพูดมากไม่ได้เพราะคดีนี้ศาลยังไม่ตัดสิน
อ๋อครับท่าน
นะครับ
ครับ
เรื่องสุดท้าย ที่ประชาชนน่าจะคุ้นหูคือเรื่องเสือดำ
อ๋อ ใช่ครับท่าน <chuckles> ใช่ครับท่าน
นะครับ
<chuckles>
ซึ่ง ผมกราบเรียนอย่างนี้ฮะว่า ในเบื้องต้นเนี่ยที่เขากล่าวหามาเนี่ยว่าล่าสัตว์ นะมีอาวุธปืนไปล่าสัตว์ แต่ว่า วัตถุพยานหรือของกลางที่ส่งมามันไม่มีตัวสัตว์มันมีแต่ซากสัตว์
ครับท่าน
มันมีซากเนื้อซากหนัง ซึ่งมีรู
ครับ
นะฮะ มันก็ต้องมาพิสูจน์ทราบให้ได้ว่า มันเนื้อหนัง รูกระสุนน่ะ มันเกิดจากอาวุธที่ไม่ใช่เนื้อหนังเป็นของเสือดำตัวเดียวกันจริง
ครับ
นะฮะ ก็ระหว่างนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ กันไปต่างๆนานาแต่ผมขอขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับว่าตำรวจส่วนใหญ่นะ ร้อยละร้อยเลยนะ นะเขารักษากติกาบ้านเมืองนะฮะ
ครับ
ว่ายังไงก็เป็นไปตามนั้นไม่ไม่มีเอ็นเอียงครับที่สุดศาลก็ ลงโทษตัดสินครับ
ครับท่าน ก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับไม่เป็นที่ เอ่อ สำหรับประวัติของท่านแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวราชภัฏของเราเนี่ยถึงคุ้นหน้าคุ้นตาท่านเป็นอย่างดี เพราะว่าท่านมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูเกียรติให้ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ครับ และนะครับ คำถามถัดไปครับ ขอให้ท่านบอกเล่าถึงความรู้สึกและความภาคภูมิใจที่มีต่อปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ด้วยครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอเรียนว่านะรู้สึกดีใจ นะฮะแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะฮะ ทางท่านนายกสภา นะฮะท่านอธิการ
ครับท่าน
นะท่านคณบดี คณาจารย์ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง ทั้งหมดเนี่ยนะที่ ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้นะฮะ
ครับ
ได้ให้โอกาสผมรวบรวมผลการปฏิบัติผลการทำงาน เสนอ มหาวิทยาลัย ดำเนินการไปตามลำดับชั้นนะฮะ
ครับ
จนกระทั่งได้ มีโอกาสได้รับการพิจารณาแล้วก็ได้รับ วันนี้ได้ได้รับเสื้อครุยเสื้อ รับรองวิทยาฐานะนะฮะก็ถือเป็นเกียรติกับตัวผม
ครับ
นะฮะและผมยืนยันกับทาง สภามหาวิทยาลัยนะฮะและก็มหาวิทยาลัย และคณาจารย์ทุกคนนะฮะว่า หลังจากได้รับ วิทยาฐานะไปแล้วจะไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะ
ครับ
จะดูแลรับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชน ตามที่คณาจารย์ทั้งหลายกำชับไว้ครับ
ครับ ในสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะขอให้ท่านนะครับ ร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่สักหน่อยครับท่าน
ครับ ผมก็ อยากจะกล่าวกับบัณฑิตใหม่ แบบนี้นะครับว่า ท่านก็จงภูมิใจเถิดสิ่งที่ท่านได้ ตากตำมานะฮะหรืออดทนขยันมาจนกระทั่งท่านได้จบ ปริญญานะฮะ คำว่าราชภัฏของท่านนี่ก็คือ ของพระราชา
ใช่ครับ
นะฮะ ของประเทศชาตินะครับ ก็ขอให้ท่าน รับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองนะฮะ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะฮะ ให้ได้สมความปรารถนาทุกคนและขอให้คุณพระจงคุ้มครองให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะฮะจงมีสุขภาพแข็งแรง ครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามณกุล รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ขอกราบสวัสดีครับ